สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์นะจ๊ะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะประจำปักหลังของเดือน กุมภาพันธ์ 2563 นะคะอ่ะมาดูไพ่พลังงานของคุณเลยนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ The Emperor มันท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ มั่นคงแข็งแกร่งมีความคิดเป็นของตัวเอง เข้าใจในทุกๆสภาวะที่เป็นอยู่และในขณะเดียวกันคุณเริ่มคิดได้กับเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าจะไปในทิศทางไหน คุณใช้เหตุและผลเป็นหลักและคุณเริ่มเอาเหตุผลของตัวเองเป็นที่ตั้งแล้ว อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่า คุณเจออะไรกันมาชาวราศีกุมลัคนากุม7 เหรียญและ5 ดาบ นะคะ มันมีความบางความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมีคนมาปลูกต้นรักกับเราถูกไหมมีคนปลูกต้นรักกับเราตอนแรกแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย คนคนนี้เกิดทำให้คุณประสาทเสียและตกใจเรื่องอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องภาวะของคนเก่าที่กลับมาเหมือนกันนะคะกลับมาอีกครั้งมาพูดจาดีๆมาน่ารักมาให้ความหวังและทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวคือคุณรับมือไม่ทันไงว่าแบบเขากลับมาแล้วมาทำดีกับเราทำให้เรารู้สึกดีแต่สุดท้ายก็หายไปอีกนะคะ ถ้าเป็นในสถานการณ์ทั่วไปนะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ยังสองจิตสองใจอยู่ยังไม่คิดที่จะเลือกใครนะคะ คู่แข่งเยอะด้วยในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณมีเหมือนคู่แข่งเยอะด้วยทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้มีเรื่องของคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เนี่ย ต้องงัดข้อกันเลยทีเดียว นะคะ3 เหรียญ3 ถ้วยเลข3มาทั้งนั้นเห็นไหม3 เหรียญ3 ถ้วย ไม่ยอมชัดเจนไม่ยอมชัดเจนอะไรความสัมพันธ์ที่คุณเจอคือไม่มีอะไรชัดเจนไม่มีอะไรได้คำตอบ นะคะในกรณีบางคนบางท่านกุมบางคนคุณอยู่ในภาวะของการตั้งครรภ์หรือเปล่าแล้วมีภาวะของการที่เขายังไม่ให้คำตอบอะไรกับคุณเลย นะคะแต่คุณมีวิธีจัดการเพราะว่าพลังงานคุณเป็น The Emperor คุณน่าจะมีฐานะหรือว่ามีอะไรออปชั่นมากกว่าเขาแต่ตอนนี้เหมือน คุณพยายามเจรจาอันนี้ในเรื่องของบางคนบางท่านแต่ในสถานการณ์ทั่วไปเหมือนตอนนี้คุณก็มี option มากกว่าเขาคุณเป็นต่อในหลายๆเรื่อง นะคะถ้าคุณไม่มี option มากกว่าเขาไม่มีโปรไฟล์ที่ดีกว่าคุณก็น่าจะเป็นคนที่มีอีกคนนึง ที่เอาไว้คอยซบ <laughs> ไหล่อยู่แล้วนะคะส่วนคนคนนี้ที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณมาวนเวียนเนี่ย มันยิ่งทำให้คุณเหมือนเขากลับเข้ามาทำให้คุณ fail มันเหนื่อยฉันจะเริ่มต้นใหม่แล้วนะเธอก็ยังจะวนเวียนอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ King of Swords เขายืนหยัดมั่นคง เขายืนหยัดมั่นคงในที่นี้คือเขายืนหยัดมั่นคงมากกับการที่แบบว่าอยู่ๆจะมาอยู่ๆจะไปไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนี่คือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเขา <laughs> ดีหรือไม่ดี นะคะมันเป็นสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงเลยในความคิด ในความรู้สึกของเขา จะมาก็มาจะไปก็ไปคือเหมือนบุคลิกของเขาไปแล้วมาไม่ละไปไม่ลามาไม่ไหว้นะคะ คุณอยู่ในภาวะที่เบื่อแล้วแหละนะ เพราะไพ่เสียมันก็มีอยู่ไม่เยอะแต่ไพ่ดีก็มีเยอะกว่าเนี่ย คุณพอจะรับมือกับมันได้อยู่แล้วนะกุมเนี่ยนะคะคุณมีอะไรทำหลายๆอย่างที่พอจะทำให้คุณลืมเขาได้อยู่นะ เนี่ยแล้วก็มีคนอื่นเข้ามาสนใจคุณด้วยนะคุณน่าจะเป็นคนที่ป๊อปในช่วงนี้เลยมีคนเข้ามาสนใจอาจจะเป็นคนที่ไม่ถูกใจและยังเป็นคนที่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนที่คุณรักนะคะแต่ว่าอยู่ในภาวะที่แบบเอ้ย เขาโอเคกับเรานะ นะคะ มาช่วยดามใจได้ในระยะหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนใหม่ก็ต้องเป็นลูกคนใกล้ชิดญาติพี่น้องอะเพื่อนฝูงนะเพราะไพ่3ถ้วยมาทีนี้มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกุมและลัคนากุมนะจ๊ะ5ถ้วยกับ10ไม้เท้าทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะกุมในบางคนบางท่านคุณไปทำใครไว้เปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้เนี่ยบางคนบางท่านทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้อย่างที่บอก5ถ้วยมาเลยใบแรกเนี่ย10ไม้เท้าอีก นะคะ9ดัก9ไม้เท้านะคะแล้วก็ Prince of Cups 1ถ้วย คนที่คุณไม่รักเขารักคุณแต่คนที่คุณรัก เขากลับเฉยชาใส่คุณ นะคะ มันมีภาวะที่เขาเหมือนรักคุณอยู่นะทั้งสองคนนะคะ หรือถ้าคุณไม่มีใครเลยก็คือคนคนนี้ก็มีความรู้สึกดีๆต่อคุณอยู่นะแต่เหมือนเขากลับมาไม่ได้เพราะเรื่องภาวะครอบครัวเรื่องของงานเรื่องของคนที่มีอยู่แล้วเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เครียดเหมือนกันกับสิ่งนี้ นะคะพอไพ่ขึ้นมาหนึ่งถ้วยต้องตีเป็นพลังงานไม่ว่าคุณจะเจอใคร คนที่ทำร้ายคุณคนที่คุณคบอยู่กี่คนก็ตามเขามีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ นะคะแต่เป็นภาวะสถานการณ์ของเขาเองที่กลับมาไม่ได้ นะคะแล้วเขาก็กลัวว่ากลับมาจะเกิดการทะเลาะ นะเพราะรอบนี้คุณรักตัวเองแล้วคุณอาจจะแบบว่าชัดเจนมีจุดยืนพูดอะไรแบบเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ บางคนบางท่านเขากลัวคำพูดคุณด้วย นะคะเขากลัวความคำพูดของคุณกลัวการตัดสินใจอะไรของคุณที่มันเด็ดขาด นะคะ คุณอาจจะพูดจาที่เฉือนคมเขาอะพูดแบบ ฉันไม่โอเคกับสิ่งนี้ตรงนี้นะคะมันทำให้เขาเกิดความละอายใจอะไรเงี้ยนะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่า แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมจ้ะ King of Wands นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า Nine of Swords The Hermit ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน The Moon บางท่านคุยกับชาว ราศี มีนลัคนามีนและหนึ่งไม้เท้าไพ่ออกมาชัดเจนมากว่าคุณอยู่ของคุณดีๆเนี่ยแหละค่ะ แต่น่าจะมีเรื่องเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวกุมนะคะ เรื่องของมือที่สามที่จะเข้ามา คุณจะไปเจอพบเจอมือที่สามหรือคุณจะไปเห็นภาพ หรือจะไปเห็นสถานการณ์อะไรของเขาบางอย่างชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องอีกคนหนึ่งมีข่าวข่าวออกมานะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอ้าวที่ผ่านมาถูกหลอกมาตลอด มีความเศร้ามาตลอด คุณน่าจะแบบ หนีเลยรอบนี้ หนีไปไกลเลยนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าในขณะเดียวกันที่คุณหนีไปไกลหนีจากเขาหนีจากความคิดตรงนี้ หนีไปเพราะว่าเดอะมูนโดนหลอก หายไปอยู่คนเดียวปลีกวิเวก จะมีใครคนนึงเข้ามาใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ ชาวกุม แต่ถ้าคุณมีอยู่แล้ว คนคนนั้นก็จะอยู่ข้างๆคุณ นะคะ แต่จะมีคนใหม่เข้ามา อ่ะ มาภาวะพลิกล็อกกันนะดู ต้องใช้เพลงนี้แล้วอ่ะ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กับการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะจ๊ะ Queen of Cup ค่ะ คุณจงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะ จริงๆ คุณเคยมีเซนส์ที่ดีมากกับการทำงาน คุณมีประสบการณ์ที่ดีมากกับการทำงานตรงนี้ พักหลังคุณขาดความมั่นใจในตัวเอง กลับมาค่ะ ให้พลังงานความรักเป็นเหมือนพลังงานของ The Emperor แล้วคุณจะ รุ่งเรืองและมีความมั่นคงมากกว่านี้ นะคะ อ่ะ คนตกงานอยู่มีโอกาสได้งานนะอ่ะเรื่องนี้ต้องพูดหน่อยช่วงนี้คนตกงานเยอะนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ การเงิน King Cup เนี่ยเงินงาน อย่างที่บอกเห็นไหมคนตกงานมีโอกาสได้งานฉะนั้นเรื่องเงินคุณก็มีโอกาสได้เงินเหมือนกันเห็นไหมล่ะแต่สายเปย์นะช่วงนี้นะคะเปย์เพื่อนเปย์ฝูงเปย์ใครบ่อยๆป่ะใช้เงินง่ายใช้เงินตามอารมณ์เกินไปเปล่า แต่มีเงินตลอดค่ะมีเงินเข้ามาตลอดไม่ขาดมือนะคะ อ่ะประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูกันกับ คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ High Priestess และ <laughs> Forgiving and Learning คุณกลับมาศรัทธาตัวเองนะ believe นะ มีความเชื่อหน่อยนะคะกับตัวเองหน่อย คุณเชื่อสิสัญชาตญาณ ตัวคุณมีคุณค่าพอ ไม่มีใครวัดคุณค่าใครจากอะไรแล้วคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่า เช่นคนนั้นจบปริญญาตรีเราจบคนนั้นจบด็อกเตอร์เราจบปริญญาตรี ไม่เราวัดคุณค่าตรงนี้ไม่ได้ แป้งว่าหลักการของในชีวิตคือการที่คุณ เป็นคนดีแค่ไหน แล้วเป็นคนดีในทางที่ชาญฉลาดได้มากแค่ไหนมากกว่า นี่คือการวัดคุณค่าของตัวเรา นะกลับมาหันกลับมา เอาคุณค่าของตัวเองกลับมา คนโสดช่วงนี้ยังไม่มีใครหรอกค่ะ นะ เป็นการเรียกแรงบันดาลใจของตัวเองกลับมามากกว่า นะ ยังไม่มีใครที่จะเข้ามาในสัญชาตญาณของคุณได้เลยในช่วงนี้ สถานะไม่ชัดเจนจ้ะ Queen Quick time นะคะ Take some quick time alone to rest และ <laughs> Reconciliation someone ระยะเวลาเนี้ย ถ้าคุณกับเขาห่างกันเงียบหายกันไป เดี๋ยวเขากลับมา และอย่างที่สอง ช่วงเวลาที่ห่างกันนี่แหละ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทบทวนจิตใจและบทเรียนของชีวิตที่ผ่านมา เพื่อนำสิ่งนี้มาเป็นประสบการณ์ของตัวคุณเอง นะคะ มันคล้ายๆกับคนโสดเมื่อกี้เลย ควักคุณค่าของตัวเองออกมา มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องแบบดูคุณค่าของตัวเองในช่วงนี้นะคะ ยืนกับตัวเองหน้ากระจกเลย ฉันชื่ออะไร นามสกุลอะไร ฉันจบปริญญาตรีมาได้ไง ฉันซื้อรถคันแรกมาได้ไง ฉันมาถึงตรงนี้ได้ไง นะคะ แต่เพียงแค่คนคนเดียวมาทำให้เรารู้สึกเฟลอย่างนี้ได้ไง นะคะ รู้ว่าพูดมันง่ายทำยากหมอ แป้งก็จะบอกว่า แป้งจะไม่บอกให้ทุกคนทำ แต่ขอให้เริ่มทำ โอเคไหม ขอแค่สตาร์ทก่อน สตาร์ทแล้วเป็นยังไงค่อยว่ากัน ขอแค่สตาร์ทก่อน สตาร์ทเริ่มทำก่อน หันมารู้คุณค่าในตัวเองทำยังไง สตาร์ทให้แป้งเห็นก่อน โอเคไหม นะ love you นะ อ่ะ มา ทีนี้มาดูคนมีคู่นะจ๊ะ Mother of Earth โอ้โห เกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้น Deception ตอนนี้เหมือนพวกคุณใส่หน้ากากหากันเลยอะความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ คุณต้องเข้าใจ โอ้ย The Death บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก โอเค ถ้าคุณจะจบกันมีภาวะที่จะจบกันเงียบหายกันไป ไพ่บอกนี่ไพ่ The Death ออกมาก่อน จบกันเงียบหายกันไป เดี๋ยวก็กลับมา สองถ้วยนะคะ ตอนนี้เหมือนพวกคุณใส่หน้ากากหากันไม่ยอมพูดความรู้สึกในใจ หันหลังหากันเหรอ คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นะ ไพ่บอกนะคะ ในเรื่องของการแนะนำในความสัมพันธ์ตรงนี้ ต้องมองดูเขามองดูเราเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องห่างกันและจบกัน ไปแก้เหตุผลนั้นให้ได้ ว่าจะเอายังไงกันต่อ ถ้าไปกันไม่ได้ก็คือต้องจบกันให้ด้วยดี แต่ถ้าไปกันต่อได้ คุณก็ต้องดูเหตุผลจุดนั้น ไปแก้จุดแตกหัก อย่าไปแก้จุดที่ไม่ใช่จุดแตกหัก ไม่งั้นคุณจะไม่พบกับทางออกนะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแอดไลน์มาไม่เจอ มีลิงก์ด้านล่างจะเด้งขึ้นไปใน LINE แอดได้เลยนะคะ นะ LINE แอดนะที่เป็น LINE แอดนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ